สวัสดีแฟนกีฬาทางหน้าจอ SMM TV นะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่มสว คลอง 16 นครนายกนะครับ จะพาคุณผู้ชมครับมาดูความพร้อมการฟิตซ้อมของแชมป์โลกหนึ่งเดียวของเมืองไทยตอนนี้ครับก็คืออำนาจ เกษตรพัฒนาครับแชมป์โลกสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ในรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ครับเขาฟิตซ้อมอยู่ในนี้เพราะว่าเตรียมจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟต์บังคับนะครับกับแม็กวิลเลียมอาโรโยผู้ท้าชิงรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวปอร์โตริกันนะครับในวันที่ 10 กันยายนนี้ที่โคราชตามผมเข้ามาดูเลยครับว่าความพร้อมล่าสุดเป็นไงตามมาครับ
Earthquaking. The battle, we got nothing to prove. Perceptionists provide the people with the groove.
เอาละครับผู้ชมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับแชมป์โลกหนึ่งเดียวของเมืองไทยครับอำนาจ เกษตรพัฒนาครับแชมป์โลกสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ในรุ่นฟลายเวทครับสวัสดีครับพี่เพชร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับอยากจะให้พี่เพชรเนี่ยชื่อเล่นนะครับแนะนำชื่อจริงเสียงจริงหน่อย
ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับผมชื่อจริงครับชื่อ Amnat Ruenroeng ครับแล้วก็มาต่อยมวยอาชีพก็ใช้อำนาจ เกษตรพัฒนาครับผม
ครับย้อนกลับไปนิดนึงพี่ย้อนกลับไปก่อนที่จะเป็นแชมป์โลกนะ
ครับ
พี่ก็เริ่มมาจากการชกมวยไทย
ครับผม
นะครับชกมวยไทยเนี่ยชกระดับไหนประมาณไหน
ก็ระดับแนวหน้าของเมืองไทยครับก็เป็นครับผมก็ถึงก็เป็นแชมเปี้ยนรุ่น112นะครับก็ต่อยกับแดนสยามเกียรติรุ่งโรจน์
ตอนนั้น ครับ
ครับผม
ตอนนั้นเป็นแชมป์ของเวที
ลุมพินีครับผม
ลุมพินีนะครับได้จากการชิงแชมป์ชนะคะแนน
ครับ ชนะคะแนนครับผม
แดนสยาม
ครับ
นะครับแล้วก็ป้องกันกี่ไฟท์ครับ
ผมได้ป้องกันไฟต์หนึ่งครับป้องกันก็ไปแพ้เพชรเอกครับ
อ๋อก็การเป็นแชมป์สั้นไปนิดหนึ่ง
ครับผม สั้นนิดนึงครับผม
นะครับก็คือชกมวยไทยเนี่ยระดับแนวหน้าเลยค่าตัวสูงสุดในแบบมวยไทยเคยได้ไว้เท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วก็อยู่ประมาณแสน 120,000นี่ครับ
โอ้โห
ครับผม
ก็เป็นมวยเงินแสนอีกคนหนึ่ง
ครับผม
นะครับส่วนการชกมวยสากลสมัครเล่น
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหโชคโชนมากเคยได้เหรียญอะไรเคยได้แชมป์อะไรมาบ้างครับ
ครับก็เหรียญแรกก็ของประเทศไทยนะครับก็เป็นเหรียญ ซีเกมนะครับ แล้วเหรียญทองซีเกม
อืม
แล้วก็เหรียญทองคิงคัพ แล้วก็ได้เหรียญทองแดงชิงแชมป์โลก
ครับ
แล้วก็ชิงแชมป์เอเชีย
อืม
แล้วก็เอเชียนเกมครับเหรียญทองแดงครับผม
ครับนี่ก็คือเหรียญทั้งหมดทั้งมวลเลยที่คว้ามาได้ในแบบมวยสากลสมัครเล่น
ครับ ครับผม
แล้วก็หันมา turn pro ชกมวยสากลอาชีพ
ครับ
นะครับชกมวยสากลอาชีพมาน้อยมาก
ครับผม
ก่อนจะเป็นแชมป์โลก
ครับ
นะครับตอนนั้นเป็นแชมป์โลกเนี่ยเป็นการชิงแชมป์ที่ว่าง
ครับผมใช่ครับ
นะครับกับนักมวยฟิลิปปินส์เกตต้องบอกว่าเบอร์ต้นๆเลยก็คือร็อกกี้เฟนเตสเป็นไงเกมการชกวันนั้นนี่พี่มั่นใจยกไหนที่จะคว้าแชมป์ละ
ครับ ครับผม ครับผม ยกต้นๆเราก็เริ่มที่จะรู้แล้วครับว่าเราสามารถคุมสมาธิได้ดีแล้วก็
ครับ
การตอบโต้เราจะฉาบฉวย
อืม
มากกว่าเขา เขาจะเน้นหนักไงครับทำให้เขาวืดทำให้เขาแบบต่อยเราไม่โดน
อืม
ครับผม
แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าผ่านครึ่งทางเนี่ยเราก็มั่นใจแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
นะครับพี่ชกมวยสากลอาชีพมาถึงตอนนี้เนี่ยประมาณ13ครั้ง
ครับ
นะครับเป็นไงรู้สึกเริ่มจะชินกับสากลอาชีพยัง
ก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะชินแล้วครับแต่ก็เรายังต้องยังมีอะไรที่ต้องปรับอีกเยอะครับ
ครับ
ครับเพราะคู่ต่อยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับครับผมเราอย่างต่อยอีกชนะอีกคนนึงมาเจออีกคนนึงเราต้องปรับไปอีกปรับแผนอีก
ไม่เหมือนกัน อืม ครับ อืม
ครับคือว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ครับเราต้องคือว่าต้องพัฒนาขึ้นไปอีกครับ
ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เราเป็นแชมป์โลกแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
นะครับส่วนการฟิตซ้อมการเก็บตัวเนี่ยเรามาเก็บตัวที่มสวองครักษ์ที่นี่ตั้งแต่ไฟท์ไหนครับเนี่ย
ครับผม ไฟท์ที่เราเริ่มชิงแชมป์โลกครับผม
อ่า ก็คือมาเก็บตัวที่นี่เลยแล้วก็ป้องกันครั้งแรกกับอิโอกะ
ครับ ครับผม
นะครับก็ซ้อมที่นี่เหมือนกัน
ครับผม
นะครับซ้อมที่นี่เป็นไงเงียบสงบ
ก็การ
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีที่วิ่ง
ครับ อืม
เรา speed เราก็ speed ยาวๆได้
ครับ กว้าง
คือฟ้างแล้วก็มีเทคนิคของทางมหาลัยเขาก็เข้ามาช่วยเรา
อืม วิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็เข้ามาช่วยแล้วทำให้เราเสริมความแข็งแกร่งเราขึ้นอีก
ส่วนการฟิตซ้อมวันวันหนึ่งเนี่ยอยากจะให้พี่เพชรพูดหน่อยว่าวันวันหนึ่งทำไงทำอะไรบ้างครับที่นี่
ครับก็อย่างตื่นเช้ามาผมมาตื่นตีห้าตีห้า
การฟิตซ้อม
ตี 5:40ตี 5:30อ่ะตีครับก็6
อืม ครับ
โมงก็เริ่มสตาร์ทเริ่มวิ่งวิ่งก็ประมาณ10 โลหรือ12 โลนะครับตอนเช้านะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาต่อยกระสอบแค่วันไหนถ้าโค้ชเบาให้ก็ไม่ต้องต่อยกระสอบก็คือเล่นลม
ครับ
แล้วก็อย่างวิ่ง10 โลเสร็จมาวิ่ง speed 2 โลก็เป็น12 โล ถ้าวันไหนต้องไม่ speed ก็วิ่งเต็ม12 โล
อืมก็วิ่งในมสวนี่แหละ
ครับ ใช่ครับก็คือว่าอย่าง บางทีโค้ชก็จะจับเวลามั่งชั่วโมงหนึ่งเห็นเราถ้าวันไหนเราล้ามากๆโค้ชก็จะเบาให้ผ่อนให้
ครับ อืม ครับ
ถ้าวันไหนเรามีแรงเต็มที่โค้ชก็จะอัดเราเต็มที่
อืม
ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมาเล่นเวทมาเข้าห้องเวท
ครับ
อย่าง วันจันทร์ก็จะมาเข้าห้องเวท จันทร์อังคารลงนวมวันพุธก็เข้าห้องเวท ก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันรีแลกซ์เบาๆ
ครับ สบายๆนะครับซ้อมสบายๆส่วนการลงนวมเนี่ยพี่ลงนวมวันอะไรบ้างครับวันไหนบ้าง
ครับผม ครับ ก็จะมีวันอังคาร จันทร์อังคาร
พฤหัสครับ
พฤหัส แล้วก็เสาร์
ก็คือ3วัน
ครับผม3 วัน
ในรอบสัปดาห์เนี่ยพี่จะลงนวม3วัน
ครับผม3 วัน
นะครับ ส่วนไฟต์นี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าคุณจิมมี่เอกรัตน์ชัยโชติช่วงนะครับโปรโมเตอร์ของเราเขาจ้างผู้ลงนวมมาจากประเทศฟิลิปปินส์2คน
ครับผม ครับผม
ก็คือซอนนี่บอยจาโร่อดีตแชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์แล้วก็เดเวอร์คูเอโล
ใช่ครับ ครับ ครับผม
นะครับ2คนเลย
ครับ
ทำไมต้องจ้าง2คนนี้มาครับ
ผมคิดว่าอย่างทันนี่บอยนะครับเขาทรงคล้ายๆกับคนที่จะต่อยกับผมเร็วๆนี้ครับก็ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วเราก็เคยเห็นที่เขาต่อยกับคนไทยมาแล้วนะครับคือว่า
ครับ
หมัดเขาหนักค่อนข้างที่
น็อกพี่กรณ์
ใช่ครับผม
พงศักดิ์เล็ก
ยอมรับว่าเขาหนักจริงเพราะ
หนักจริงนะ
หนักจริงครับว่าผมลงนวมอ่ะผมเคยโดนเขาหมัดหนึ่งเหมือนกันแต่พอโดนปุ๊บผมจะระวังครับ
ครับ
ก็คือว่าหมัดที่เราโดนเขาอ่ะผมก็ต้องระวัง
อืม
หลังนั้นมาเราก็ต้องแก้เกมไปแล้วก็อย่างโค้ชก็จะแก้ให้ด้วย
อืม
ทำให้เขาก็ล้าไปเองครับตอนหลังๆเขาเริ่มแบบลงกับผมยากครับเขาเริ่มไม่อยากจะลงเขาแบบเมื่อยเขาล้าใช่ครับ
ครับ ครับ ต่อยไม่โดน นะซอนนี่บอยจาโร่เนี่ยเขามาลงนวมกับเราเป็นระยะเวลากี่วันครับประมาณ
21 วันครับ
21วันเต็มๆก็ประมาณ3สัปดาห์แล้วก็บินกลับไปประเทศฟิลิปปินส์แล้ว
ครับผม 21วัน ครับผม ครับเพิ่ง
และ
บินกลับไปมาตอนเช้าเนี่ยครับ
อ๋อส่วนพี่จิมมี่เนี่ยก็เลยดึงคนใหม่มา
ครับผม
เดวอนคุโร
ครับผม
เป็นไงบ้างเดวอนคุโร
ผมคิดว่ามวยคนนี้เป็นขวัญใจผมนะครับจริงๆแล้วผมเคยดูเทปเขาอ่ะตอนที่เขาต่อยกับหลายหลายประเทศอ่ะผมคิดว่าคนนี้เก่งมาก
ครับ ไปชนะที่เม็กซิโกมาโอ้โห 6-7 ครั้ง
ใช่ครับ ครับผมคิดว่าแล้วทรงเขาอ่ะคือว่าแบบ เป็นมวยที่รวดเร็ว
ครับ
แล้วก็เน้นหนักสามารถผ่อนหนักผ่อนเบาได้ผมชื่นชอบเขามากคนคนเนี้ย
อืม อืม
เพราะผมเคยดูเทปเขาแล้วผมคิดว่าจะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาลงทุนให้ผมมา
ครับ
ผมคิดว่าเป็น
เราก็ได้ลงนวมแล้ว
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับและอย่างเขาเป็นมวยซ้ายด้วย
ครับก็เป็นทางเดียวกับแม็กวิลเลียมอโรโย
ใช่ครับผม
นะครับเอามาพูดถึงคนนี้หน่อยแม็กวิลเลียมอโรโยครับผู้ท้าชิงรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวโปรโตริกัน
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นไฟสาหัสสากรรจ์พอสมควร
ครับผม
เขาเป็นรองอันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ไฟบังคับไม่มี option แก้มือใดทั้งสิ้นเป็นไงพี่เพชรได้ศึกษาเทปการชกของแม็กวิลเลียมยัง
ครับ ผมได้ดูเทปเขานะครับก็เขานี่เป็นมวยที่หมัดหนักนะครับ
ครับ
คือว่าเอาการนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าจุดอ่อนของเขาก็มีแล้วก็อย่างหนึ่งผมได้ท่านทวีปนะครับท่านได้ดูเทปแล้วก็ท่านก็ได้เข้ามาดูผมลงนวมแล้วท่านก็ช่วยแก้ให้ด้วย
ครับ แก้ทางมวยไปแล้ว
ครับก็ท่านก็ศึกษาครับท่านศึกษาก็ ทั้งซ้ายทั้ง
อืม
ซ้ายทั้งขวามวยตัวนี้จะต่อได้ทั้งสองทางครับทั้ง
ครับ สองการเลย
สองกาดครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับแต่จริง
แม็กวิลเลียมเนี่ยจุดแข็งก็คืออะไรครับพี่เพชร
จุดแข็งเขาผมว่าน่าจะเป็นหมัดเหวี่ยงเขามากกว่าครับใช่ครับอย่าง
หมัดเวียง เวียงมาจากข้างหลังเนี่ยนะ
ก็คือ overhead นะครับ overhead อย่างที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นที่โดนน็อกก็คือว่า
ครับ
ค่อนข้างที่เขาฮุกสั้นฮุกสั้นแต่ฟิลิปปินส์อาจจะกว้างไปหน่อยประมาณนี้
ก็คือเขาน็อกฟิลิปปินส์มาตอนตัดเชือก
ใช่ครับใช่
แล้วมาชิงแชมป์โลกกับพี่นี่แหละ
ครับผม
น็อกยก2เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับหมัดเหวี่ยงเนี่ยอันตรายมากส่วนจุดอ่อนเป็นไงพี่เพชรได้ดูแล้วมีไหมจุดอ่อนเขาเนี่ย
ผมว่าจุดอ่อนเขา ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับช่องว่างเขาเป็นมวยบล็อกนะครับแต่คือว่าเขาจะเน้นถ้าเน้นมากเกินไปถ้าต่อยไม่โดนก็จะล้าไปเอง
ครับ ล้าไปเองต่อยเชือกต่อยลมเหนื่อยไปเอง
ใช่ครับ ครับใช่ครับผมคิดว่างั้นนะครับแต่คือว่าจริงแล้วที่ผมซ้อมทุกวันเนี่ยคือว่าทั้งป้องกันตัวด้วยทั้งตอบโต้ฉาบฉวยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ขาจะยืนนิ่งไม่ได้ก็คือว่าต้องไปเรื่อย
12 ยกต้องเต้นตลอดถ้าเราไม่น็อก
ใช่อย่าง ครับอย่างที่เราไล่อย่างที่ไล่ผมเมื่อกี้เนี่ยครับครับใช่ประมาณนั้นใช่ก็คือว่าถ้าไล่ผมไม่จนก็คือว่า
อ๋อต้องไล่แบบนั้นต้องเต้นแบบนั้น ครับ ก็เหนื่อยไปเองแหละ
ใช่ครับผม
นะครับแล้วแผนการชกเป็นไงพี่ในไฟนี้เนี่ยพี่วางไว้ยังไงจะ ดูเชิงก่อนหรือจะแลกเลยยังไงครับ
ผมค่อนข้างที่แรกคงไม่แลกครับก็คือว่าอาจจะฉับฉวยแค่เขาหลุดมาเราอาจจะเน้น
ครับ ครับ
ก็ไม่แน่อาจจะโดนผมน็อกก็ได้ครับ
หลายคนก็บอกว่าเราเนี่ยน็อกเขายาก
ก็ไม่แน่
ไม่แน่เหมือนกันเพราะเขาหลวมนะ
ใช่ครับไม่แน่
เปิดหน้าเปิดตาโดนสวนเปี้ยงเดียว
ครับครับผม
นะครับอาจจะกลับเปอร์โตริกันไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับส่วนเทรนเนอร์ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยฟรานซิสโกจาโร่
ครับ
นะครับเขาวางแผนไว้ยังไงกับเราครับให้เราเสริมให้เราเน้นในเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็จะเน้นในเรื่องความเร็วครับเรื่องความเร็วแล้วก็ป้องกันตัวนะครับแล้วก็จะมาเน้น
ครับ
weight หนักช่วง weight ครับหนักเราอย่างซ้อมเสร็จปุ๊บก็จะไปเน้น
ครับ
weight
เน้น weight เนี่ยก็จะเพื่อจะให้พลังกำปั้นหนักขึ้น
ใช่ครับแล้วก็คือว่าแรงแขนเราสามารถออกได้ทั้ง12ยก
ครับ
ครับแล้วก็ไม่มีหมดใช่ครับผม
ไม่มีหมด และย้อนกลับไปนิดนึงในไฟท์ที่ผ่านมาพี่ไปป้องกันแชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับกับคาซึโตะอิโอกะนะครับอดีตแชมป์โลก2รุ่นที่ข้ามรุ่นขึ้นมาชิงกับพี่อำนาจ
ครับผม
นะครับเกมการชกวันนั้นเป็นไง
จริงๆแล้วอ่ะเกมการชกวันนั้นนะคือว่า
ตื่นเต้นไหม
ถามว่าผมตื่นเต้นไหมก็มีมั่งครับมีแต่คือว่า ควบคุมสมาธิได้เร็วครับคือแค่ถ้าวันนั้นแค่ถ้ามีเสียงเชียร์เสียงเฮดังๆอ่ะถ้าเราควบคุมสมาธิไม่ได้ก็อาจจะมีหลุด
ครับ ถ้าเราลนไปนี่นะอาจจะผิดแผนไป
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งผมต้องขอขอบคุณแบบแฟนมวยชาวไทยด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจไปวันนั้นนี่อย่าง คือว่าในเฟซนี่คืออย่างหนาแน่นมากครับครับผมก็ครับแล้ว
ครับ โหนะเพราะเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่คนไทยให้ความสนใจกันมากเพราะว่าเขาปราบนักมวยไทยมาเยอะ
ครับแล้ว ใช่ครับแล้วก็ก่อนต่อยนี่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับแบบกำลังใจส่งไปถึงอ่ะขนลุกหมดเลยครับ
ครับ
ขนลุกพอ
ไม่ได้ปวดท้องนะ
ไม่ได้ปวดท้องครับคือว่าเพลงชาติขึ้นนี่ขนลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้ปวดท้อง ครับ แล้วก็ชนะมายิ่งใหญ่มากไปเอาเข็มขัด
เหมือนกัน ใช่ครับผม ครับ
มาจากประเทศญี่ปุ่นคือป้องกันได้หลายคนก็คิดว่าทางด้านอำนาจเนี่ยจะไปเสียตำแหน่ง
ครับ ครับผมใช่ครับ
นะเพราะว่าไปป้องกันนอกบ้านไม่ง่าย
ครับ ครับผม
แล้วไฟนั้นเนี่ยที่เป็น Talk of the Town อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าค่าตัวของอำนาจ เกษตรพัฒนาได้ถึงมือเท่าไหร่ครับ
2 ล้านครับ
2 ล้านบาทถึงมือนะ
2 ล้านเต็มๆครับถึงมือครับแล้ว
โอนเข้าบัญชีเลย
ก็ตอนนี้ก็ฝากไปฝากของธนาคารออมสินไปครับ
2 ล้านบาทไม่รวมอัดฉีดอีก
ไม่รวมครับไม่รวม
อัดฉีดที่ได้จากที่ไหนบ้าง
ก็ยังมีอย่างท่านทวีปก็ให้แล้วก็พี่จิมมี่ก็
ครับ
ให้ครับแล้วก็มีทางที่บ้านก็ให้ครับก็ค่อนข้างที่อยู่ประมาณ
ครับ
2-3 แสนนะครับ
โอ้โห
ก็คิดว่าได้2.3 ล้านประมาณนี้ครับ
ประมาณ2,300,000
ครับผม
นะครับเป็นไงเงินก้อนนี้นี่ จะเก็บไว้ทำอะไรในอนาคตครับ
ก็ จริงๆแล้วผมอยากจะเก็บไว้ให้ลูกชายครับเพราะอีกหน่อยเขาโตขึ้นมาเขาจะได้ มีเงินเรียนหนังสือครับแล้วก็เป็นคนดีครับก็อย่างที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วก็ไม่อยากให้เขาเดินตามเส้นทางของเราอย่างเงี้ยครับก็
ครับ พี่เพชรมีลูกกี่คนครับ
มีลูกชายคนหนึ่งครับผม
ครับคนเดียวนะ
ครับคนเดียว
ภรรยาก็คนเดียว
คนเดียว
นะครับถ้าสองคนไม่ได้เดี๋ยวมีเรื่อง นะครับ
ครับผม
สุดท้ายครับอยากให้พี่เพชรเนี่ยขอบคุณใครหน่อย
ครับผมก็อยากจะขอขอบคุณ แฟนมวยชาวไทยนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อข่าวทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ท่านทวีปนะครับแล้วก็พี่จิมมี่ แล้วก็ท่านกิรินนะครับกินแก้วแล้วก็สปอนเซอร์ของผมนะครับ
ครับ
ครับผม
ฝากแฟนมวยชาวไทยมาเชียร์หน่อยพี่
ครับวันที่10นะครับผมก็ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับถ้าว่างก็เปิดดูช่อง7นะครับถ้าไม่ว่างก็ผมคิดว่ากำลังใจตรงนั้นก็คงถึงผมนะครับ
ชักชวนหน่อย ครับ
ครับขอบคุณครับผม
นะครับนี่แหละครับเสียงแชมป์โลกหนึ่งเดียวของเมืองไทยครับอำนาจ เกษตรพัฒนาครับห้ามพลาดเลยครับวันที่10กันยายนนี้จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสหพันธ์มวยนานาชาติหรือ IBF นะครับในรุ่นฟลายเวท112 ปอนด์เจอกับไฟบังคับต้องบอกว่าหนักจริงๆครับแม็กวิลเลียมอาโรโยต้องไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยครับที่โคราชนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่
What? Come on. Can <clears throat> I say something? 1, 2, juvenile. Hey, homie, you don't want to get familiar with us. No, but you would give me and my rush. I'm sick of all you and the fortune is supposed to be in bed with telling stories about your life when I was not how it was.
ธีรพงศ์อุศิราครับ
Yeah,
ฟารันจูเนียร์สักกิริน
this
ครับ
back in the days
ครับเป็นไงไปลง
ครับ
นวมกับ
like in you when you was.
พี่อำนาจ เกษตรพัฒนาเหนื่อยไหม
ก็ เหนื่อยครับก็ใช้ได้เลยครับครับ
จุดแข็งของพี่เพชรเนี่ยเขาคืออะไร
จุดแข็งของพี่ฮะครับ speed หมัด speed ขาแล้วก็ป้องกันตัวดีครับ
ความเร็ว
ใช่ครับ
นะครับมาหนักไหม
โอ้โหคมครับ
คม
ครับใช่ครับคมครับ
ใช่ไหมเราไล่เขาจนไหมเนี่ย
ไม่จนเลยครับ
ต่อยไม่ค่อยโดน
<laughs> ครับหลายทีแล้วครับลงหลาย
ส่วนมาก ต่อยเชือกต่อยลม
ใช่ครับครับ
คิดว่าวันเป็นไง
ผมว่านะครับ ผมมองแล้วก็ ชนะแน่นอนครับ
ชนะรูปแบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง
เชื่อ ผมเชื่อใน IQ ของพี่เขาครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานาน ใช่ครับ
ปิดบัญชีแน่นอนชนะแน่นอน
ครับผมแต่
ชนะรูปเกมไหน
ครับใช่ครับ
สุดท้ายฝากแฟนมวยหน่อยคนนั้นก็ชกด้วยนี่
ก็ฝากแฟนมวยนะครับผมฟารันจูเนียร์สักกิรินนะครับ วันที่ 10 ผมต่อยด้วยนะครับผมครับโปรดติดตามผลงานผมด้วยนะครับผม
ครับโอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ข้อดีของแกคือแกจะเร็วครับเร็วเร็วมากและการป้องกันตัวแกก็ดีครับ
ส่วนน้ำหนักหมัดเป็นไง
น้ำหนักหมัดโอดทุกวันนี้ครับทั้งหนักทั้งคมครับ
ครบเครื่องเลย
แกมีครบเครื่องครับผม
นะครับแล้วเขาเน้นอะไรในการฟิตซ้อมช่วงหลังเนี่ย
ช่วงหลังก็
เน้น
เน้น
ความหนักหรือความไว
ครับความไวครับ
ความไว
เพราะคู่ชกจะหนักไงครับจะเดินเข้าหาเราต้องใช้ความเร็วครับ
แต่คิดว่าวันที่10กันยายนนี้เป็นไงอำนาจ
ชนะแน่นอนครับ
แน่นอน
ครับผม
นะครับ
ครับ
ครับผมเอกรัฐไทยโชติช่วงครับโปรโมเตอร์ของอำนาจ เกษตรพัฒนา ซึ่งจะชกป้องกันแชมป์โลก IBF ไฟต์บังคับกับแม็กวิลเลียมอโรโยในวันที่ 10 กันยายนนี้ที่ อาคารลิปตพัลลภฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับการฟิตซ้อม
ไฟต์นี้นั้นอำนาจก็ได้เก็บตัวฟิตซ้อมเป็นเวลากับ 2 เดือนนะครับ ครั้งนี้เราได้นำ คู่ลงนวมเป็นนักชกจากฟิลิปปินส์2คนด้วยกันก็คือทางซันนี่บอยจาโร่อดีตแชมป์โลก WBC รุ่นฟลายเวทแล้วก็เดนเวอร์คูเรโลนะครับรองแชมป์โลกอันดับ1 WBC
ครับ
นะครับมาลงนวมให้กับอำนาจเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ศึกษาการชกของอำนาจ
ครับ
นะครับว่าจะมีการข้อปรับปรุงแก้ไขอย่างไร เพราะว่าการชกครั้งนี้นั้นเนี่ยกับอาโรโยเนี่ยถือว่าเป็นศึกหนักอีกไฟต์หนึ่งของอำนาจ เพราะว่าทางอาโรโยก็เป็นนักชกที่มีดีกรีเหรียญทอง มวยสากลสมัครเล่นโลก แล้วก็เป็นนักชกโอลิมปิกเหมือนกันเช่นเดียวกับอำนาจนะครับ ซึ่งก็เป็นนักมวยที่หมัดหนักมากในจากสถิติที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟต์นี้เนี่ยอำนาจจะประมาทไม่ได้เลยครับ
ครับไปไหนครับ
ก็ขอเชิญชวนแฟนมวยทั้งประเทศนะครับ มาให้กำลังใจให้กับอำนาจ เกษตรพัฒนาในการชกป้องกันแชมป์ในวันที่ 10 กันยายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ